ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ไหนวันนี้ อ่า อ๋อ โดด ปั๊บ เปิดกล่อง อ่า สวย ลูกธนู อ่า เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันเนี่ย งง ขอดูแมปก่อน อ่า โอเค คือ ผมก็ไม่รู้ว่า หลังจากเราได้ดาบมาแล้วเราจะเอาไปทำอะไร <laughs> หรือเราจะต้องไปไหนต่อแต่ว่า เอ้ยได้กุญแจ แต่ว่าคือแบบเกาะนี้มันยังไม่ได้สำรวจไง ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมาเกาะนี้ได้แหละ ถูกละ ไอ้นี่ก็ยังแข็งเหมือนเดิมบาสโตน โอ้เหนื่อย เตมิน่าขึ้นช้ามากเลยอะ โอเค อ่า ทีนี้ ตรงนี้ระเบิดได้ปะวะ ลองดู อ่ะ โอเค ไม่ได้ หอสังเกตการณ์ หอสังเกตการณ์ เวสเทิร์นนี่มันทิศไหนวะ นอร์ทเซาท์ เหนือใต้ ออก ทางตะวันออก <laughs> ไป เก็บ บาสโตนก่อน เดินลงได้ไหม เดินลงไม่ได้ อ่า เอาตรงนี้ลงได้ ปั๊บ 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 ปึ๊บ อ่า โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเป็นโล่ก่อน ตี โอ้ย ตีกอบลินสองทีเองอะ อ้าว ตก อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไป โยนทิ้งไปก่อน นี่ไงประตู ปึ๊บ ไข โอเคเข้าไปในบ้านปึ๊บอ้าวถ้ำเฉยโอ้โหไม่อยากไปยุ่งกับตรงนั้นเลยว่ะปล่อยมันไปแล้วกันอ่าขอทางมาทางนี้ก่อนเพราะว่าหีบมันอยู่ทางนี้อ่าเก็บเงินโอเคไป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 ปั๊บอืมเราจะเปิดลูกกรงอ่าอย่าเปิดเพราะว่าเดี๋ยวนักโทษจะออกแล้วออกไปได้เหรอไหนนักโทษอะไม่เห็นเลยเห็นแต่หนูอันนี้แค่เหยียบเฉยๆก็พอปะต้องหาอะไรมาวางอีกโอเคเปิดหีบก่อนปั๊บกุญแจตั้งแต่มีรองเท้านี่เล่นไวขึ้นเยอะเลยอะอ่ามีแผ่นดินไหวเมื่อวานอ่าน่าจะเอ้ยเดี๋ยวอ่าเหมือนไอ้คนที่มันเขียนนี่ไว้มันจะหาทางแบบแหกคุกไปเพราะว่ามีแผ่นดินไหวเลยเป็นโอกาสในการแหกคุกอะไรประมาณนั้นเงินอ่า achievement เออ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 รู้รู้รู้เอ้ยเออต่อไปก็ต้องอ่าสับอืมลงไปเก็บบาสโตนก่อน ตีหนู หนึ่งที สองที save โอ้โห save อันนี้อะไรอ่ะ ชั้นสองเหรอ ไข ไขไว้ก่อน ลงมาดูตรงนี้แป๊บ อันนี้มีอะไรบอกหรือเปล่า มันเป็นแผ่นหิน ปึ๊บ อ่ะ ไม่มีอะไรเขียนไว้หรอกเหรอ โอ้โห แล้วกูเสียระเบิดฟรีทำเพื่อ เอ่อ โอ้โห master key ชัวร์ป้าต้องใช้ master key อันนี้คือ อ่า ทางถูกปิดเนื่องจากแผ่นดินไหวเหรอ โอ้โห พี่ออก หลบหลบจุก โยนใส่ หลบ เก้าอี้ แตก master key มา เอ้ย หลบแล้วนะ กอบลินตี ได้อันนี้มา หนึ่งอัน master key โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลบหลบ ตี โห กล่องเต็มเลย ใจคอ ปั๊บ หอย เออ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะ เราจะเอามัน แสดงว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว เราจะตกมาตรงนี้เหรอ ชัวร์ป้าบ เดี๋ยวนะ โอเค ไปชั้นสอง ปั๊บ เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้มันตกได้แน่ๆเลยอะ เอ้า โอ้โห สลับกันอีก โอ้ เอากุญแจก่อน โอเค ได้กุญแจมาแล้วอันหนึ่ง ไข ปึ๊บ อ่า ทางซ้ายไม่มีอะไร ทางนี้ อันนี้ผลักลงไปแล้วได้อะไรอ่ะ ได้ตรงนั้น โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ อันนี้อะไรเอ่ย เอ่อ สมบัติอยู่ข้างล่าง ระวัง น่าจะห้องนี้แหละ อ่ะลงไป ปึ๊บ กล่อง เปิด เฮ้ย เวทมนต์น้ำแข็งว่ะ ไหนลองสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้ออ้อใจเย็นลูกพี่ เอาเวทไฟไปก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยเวทน้ำแข็งไม่ได้ เออผิดทางผิดทาง sorry ดูเหมือนน่าจะหมดแล้วนะเกาะเนี่ย เออน่าจะต้องไป ที่อื่น Master Key เหรอ เหมือนถ้าจำไม่ผิดมันจะมีอยู่เกาะหนึ่งมั้งที่ว่ามันจะมีมัด ต้องใช้ Master Key จำไม่ได้เกาะไหน ถ้าใช้เวทน้ำแข็งอะ เดี๋ยวตรงนี้มัน block by earthquake งั้นก็เอาระเบิดไปดิ เออ ยากตรงไหนวะเนี่ยฮะ นี่ไงออกมาข้างนอกแล้ว อ่า เสร็จแล้วก็มาทางนี้ปึ๊บ เอ่อ เอาไว้ part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขี้เกียจไปหาเพิ่มแล้ว